สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก๊งกู๊ดเกมนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาหา Automatic Part นะครับ แล้วก็จะเป็น special plastic นะครับสองตัวนี้นะ เพื่อที่จะเอามา craft ตู้นี้ครับ เนี่ยแหละ ตู้ปืนเนี่ยนะ เนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่คือฐานทัพของผมนะ เนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยที่ผม บอกนะ หมู่บ้านนี้ครับ เราจะมาอยู่ในค่ายตรงนี้แล้วเราก็จะออกมาอยู่ตรง ออกจากค่ายมาอยู่บ้านตรงนี้เนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะ บ้านหลังส้มๆเนี่ย เนี่ยครับ Automatic Part มันจะอยู่ในตู้แบบเนี้ย เดี๋ยวนะ ผมว่าผมเก็บไปแล้วห้องนี้ สักครู่สักครู่ เนี่ย Automatic Part เนี่ยครับ เราได้ พอดีว่ามันมีเกือบทุกห้องอ่ะ มันมีทุกห้องอ่ะ ที่เปิดประตูอ่ะ แต่ผมลืมอัดไง นี่แหละ ในถังขยะเนี่ยก็มีนะครับ เนี่ย ในถังขยะสีเขียวๆแบบเนี้ย แต่หลังรถไม่มีนะ คือมันก็ดีหน่อยบ้านหลังนี้ไม่มีมอน แต่เราลองไปดูบ้านหลังอื่นว่ามันจะมีหรือเปล่านะ อ้าว อย่าลืมดีดนิ้วด้วยนะ เนี่ยครับ Automatic Part เห็นไหม เนี่ย แล้วก็มันจะได้ special plastic ด้วย เอามาให้หมดเลย หมดแล้ว อย่าลืมดีดนิ้วบ่อยๆ แล้วก็แล้วกัน มันอาจจะซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง ในนี้มีตัวหรือเปล่า ไม่มีไง แต่มีกล่องให้เก็บด้วยนะ เกียร์เคสด้วย โอ้โห ของม่วงซะด้วย ดีดีดี เนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย gear case หรือเปล่า หรือว่า storage case เก็บครับ เราก็ถึงบ้านของเราแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ ว่าของที่เราเก็บมานอกจาก เป็นชิ้นส่วนเจาะจงแล้วมันจะได้เราจะเอามาย่อยได้อีกหรือเปล่านะ มา เนี่ยครับ เราได้ special plastic แล้วก็ Automatic prats ด้วย ย่อยไปเลยครับ ปั๊บ เห็นไหม มันสำคัญยังไงนะ มันสำคัญตรงที่ว่าเราเอามาคราฟตัวนี้ได้ครับ เนี่ย ผมเหลือแค่อลูมิเนียมผมก็จะได้แล้ว อลูมิเนียม10อันนะ นอกนั้นผมก็มีครบแล้ว เดี๋ยวผม ก็ เสร็จแล้วยังไงก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ก็แล้วกัน ครับ ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วนะครับ เนี่ยเลยนะ เดี๋ยวสักครู่กดผิด เนี่ยครับ ครบแล้วนะ เดี๋ยวผมจะสร้างเลยก็แล้วกัน ไป เอาวางไว้ตรง ไหนดี นี้ โอเค ตรงนี้ ตัวนี้มันก็จะสร้างเป็น เนี่ยครับ มันจะปลดล็อกไทนะ ตู้ตะกี้อ่ะ สีแดงๆอ่ะ มันจะได้แค่ไท2นะ อันนี้มันก็จะเพิ่มมาเป็นไท3ไท4แล้ว แต่ไท5อย่างนะ เดี๋ยวเราดูว่ามันใช้อะไรบ้าง โอ้โห เยอะเลยเนี่ย ไท3โอ้ ดีนะ ดีดี เพิ่มมาเยอะเลยอ่ะ ก็โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยก็แล้วกันนะครับผม เผื่อ